โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ นี่คือรายการ GirlOne พอดคาสต์ค่ะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ คุณรู้จักดอกปีบไหมคะ เรามาทำความรู้จักดอกปีบกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับดอกปีบกันนะคะ หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าดอกกาสะลองค่ะ เหตุที่มาสนใจเรื่องดอกปีบก็เพราะว่าที่บ้านนั้นมีต้นไม้อะไรบางต้นที่มันขึ้นมาแปลกๆในช่วงนี้เผอิญช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน ก็จะมีต้นไม้แปลกๆขึ้นมาที่บริเวณในบ้าน ก็เลยมีความสงสัยโดยเฉพาะต้นนี้นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับต้นกระเจี๊ยบที่บ้าน มันขึ้นมาสูงประมาณสัก10 เซนได้แล้วค่ะ หน้าตาของต้นไม้แล้วก็ใบไม้ของมันก็แตกกิ่งก้านสวยงาม ลักษณะของใบก็จะเป็นแฉกๆ ดูสวยแปลกกว่าที่เราเคยเห็น ก็เลยสนใจแต่ไม่รู้มันคือชื่อต้นอะไร ก็เลยสอบถามเพื่อนบ้านว่าเคยเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมว่ามันคือชื่ออะไร เขาก็บอกว่ามันคือดอกปีบค่ะ คำว่าดอกปีบเหมือนเคยได้ยินชื่อมาก่อนนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกต้นไม้ดอกนี้ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจมากนะ แต่พอเพื่อนบ้านบอกว่ามันคือดอกปีบ ก็เลยสนใจ เราไปหาข้อมูลดูซิว่าไอ้ดอกปีบเนี้ยมันดีหรือไม่ แล้วมันเป็นยังไง วันนี้ก็เลยจะขอหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะ เราได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์เม็ดไทยกับเว็บไซต์ HD สุขภาพค่ะ เรามาติดตามฟังกันได้เลยนะคะ ปีบเป็นพันไม้พื้นเมืองของพม่าและไทยนะคะ มีขึ้นกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งทางภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เหตุที่คนนิยมนำปีบมาปลูกกันที่บ้าน เพราะว่าความหอมของดอกปีบ ผู้คนก็เลยนิยมปลูกไว้ตามบ้านเรือน เพื่อให้ร่มเงา และก็สามารถนำส่วนต่างๆของดอกปีบมาใช้เป็นสรรพคุณทางยาได้ด้วยนะ ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทย ตั้งแต่ปี 2534 เป็นต้นมา เพราะว่าดอกปีบเป็นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอม ต้นปีบจะเป็นไม้ยืนต้น ขึ้นได้ในดินแห้งแล้ง ราก ลำต้น และดอก สามารถใช้เป็นสมุนไพรได้ เปรียบกับพยาบาลในชุดสีขาว ผู้ที่พร้อมที่จะประกอบคุณงามความดี ประดุจกลิ่นหอมของดอกปีบ และพร้อมที่จะสร้างประโยชน์เช่นเดียวกับการเป็นสมุนไพรของดอกปีบ ดอกปีบก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทยค่ะ เพราะตัวดอกปีบเอง ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น และดอก มันเป็นสรรพคุณทางยาทั้งหมดเลยนะคะ ดอกปีบนั้นเป็นดอกประจำจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ดอกปีบก็จะมีชื่อได้หลายชื่อ เช่น กาสลอง กาสลอง อันนี้ใช้สำหรับภาคเหนือนะคะ จะเรียกกันว่ากาสลอง หรือถ้าเป็นฝั่งจังหวัดกาญจนบุรี ฝั่งกะเหรี่ยง ก็จะเรียกว่าเตะตองโพ แต่ชื่อดอกปีบไม่ได้เป็นชื่อที่เราคุ้นหูและเรียกง่ายสุดนะคะ งั้นขอเรียกเป็นดอกปีบละกัน ดอกปีบนั้นเป็นดอกประจำของนางโคราชเทวี ซึ่งเป็นนางประจำวันจันทร์นะคะ ในธิดาของพระอินทร์ ลักษณะของปีบมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราขอแบ่งเป็นส่วนๆให้เห็นชัดๆ ก็คือเป็นต้นปีบ ใบปีบ ดอกปีบ และก็ผลของปีบนะคะ จะมีอยู่4อย่างด้วยกัน อันแรกเลยนะคะ คือต้นปีบ ต้นปีบนั้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลำต้นตรง มีความสูงประมาณ 5-10 เมตร เปลือกต้นเป็นสีเทาเข้ม แตกเป็นร่องลึก มีช่องอากาศ รากนั้นจะเกิดเป็นหน่อ เจริญเป็นต้นใหม่ได้ ด้วยการขยายพันธุ์ ด้วยวิธีการนำเมล็ดมาเพาะ หรือใช้ต้นอ่อนที่เกิดจากรากรอบๆของต้นแม่ นำมาตัดเป็นท่อนสั้นๆ แล้วนำมาปักชำในกระบะกลวยที่ผสมด้วยขี้เถ้าแกบก็ได้ค่ะ ปีบเป็นพันไม้พื้นเมืองของพม่าและไทย ที่จะขึ้นกระจัดกระจายอยู่ทั่วตามป่าเบญจพรรณและก็ป่าดิบแล้งทางภาคเหนือ ตามที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ นั่นก็คือต้นปีบนะคะ มาดูส่วนที่2 ใบปีบ ลักษณะของใบเป็นใบประกอบแบบขนนก3ชั้น มีความกว้างประมาณ 13-20 เซนติเมตร และมีความยาวประมาณ 16-26 เซนติเมตร ก้านใบยาว 3.5-6 เซนติเมตร ตัวใบจะประกอบไปด้วยแกนกลางยาวประมาณ 13-19 เซนติเมตร มีใบย่อยๆ 4-6 คู่ กว้างประมาณสัก 2.5-3 เซนติเมตร และยาวประมาณ 4-5 เซนติเมตร ลักษณะใบนั้นจะเป็นรูปร่างคล้ายรูปหอก แกมรูปไข่ ปลายใบเรียวแหลม ฐานใบเป็นรูปริม ขอบใบหยักเป็นซีกหยาบๆ เนื้อใบเกลี้ยงบาง คล้ายกับกระดาษ นั่นก็คือลักษณะของใบปีบนะคะ มาดูส่วนที่3กันค่ะ ดอกปีบ ลักษณะของดอกปีบจะเป็นดอกที่เป็นช่อกระจุกแยกแขนง มีความยาวประมาณ 10-25 เซนติเมตร ดอกย่อยจะประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยงสีเขียว ดอกจะมีกลิ่นหอม มีความกว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 6-10 เซนติเมตร เชื่อมกันเป็นหลอดปากแต่แยกออกเป็น 5 แฉก 3 แฉก รูปขอบขนาน 2 แฉกล่าง ค่อนข้างแหลม มีเกสรตัวผู้จำนวน 4 ก้าน 2 คู่จะยาวไม่เท่ากัน และมีเกสรตัวเมียจำนวน 1 ก้าน อยู่เหนือวงกีบ โดยดอกปีบจะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม นั่นก็คือลักษณะของดอกปีบ ที่บ้านยังต้นเล็กอยู่เลยนะคะ คงจะอีกนานกว่าจะเห็นดอกปีบ เรามาดูส่วนที่ 4 กันนะคะ คือผลปีบ ลักษณะเป็นผลแห้งแตก ผลแบนยาว ขอบขนาน มีเนื้อและเมล็ดจำนวนมาก เป็นแผ่นบางมีปีก นั่นก็คือลักษณะของผลปีบนะคะ ก็จะเห็นลักษณะของปีบที่เราคุยกันไปนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 เรื่องด้วยกัน ก็คือต้นปีบ ใบปีบ ดอกปีบ และก็ผลปีบ เราคงจะพอจินตนาการได้นะคะว่าแต่ละอย่างที่เราเล่าไปลักษณะหน้าตาแบบไหน และเกิดใครที่เคยปลูกอยู่แล้ว ลองมาแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะว่าที่บ้านปลูกแล้วเป็นยังไง เคยเอาไปลองทานกันดูหรือยัง ว่าลักษณะของพันธุ์เป็นสรรพคุณทางยา มันดีตามที่เขาได้บอกไว้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าลักษณะของปีบเป็นยังไง มาเรียนรู้สรรพคุณของปีบบ้างนะคะ ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง เราได้ข้อมูลส่วนนี้มาจากเว็บไซต์สนุกนะคะ สรรพคุณมีดังต่อไปนี้ค่ะ ตามตำรับยาแผนไทย เขาก็พบว่า ดอกปีบหรือดอกกาสะลอง จะมีสารที่ชื่อว่าฮิปเพนดูลิน และสารที่ชื่อว่าฮอตเทนซิน สารทั้งสองอย่างนี้จะช่วยบำรุงปอด มีฤทธิ์ขยายหลอดลม ช่วยบรรเทาอาการโรคหอบหืดได้ โดยภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้าน ก็จะนำดอกกาสะลองหรือดอกปีบมาสุมเป็นยา ด้วยการนำดอกกาสะลองหรือดอกปีบนี้ประมาณสัก1กำมือ ล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำดอกกาสะลองหรือดอกปีบไปใส่ในกระมังที่ทนความร้อน ใส่หอมแดงทุบพอแตก2หัว ผิวมะกรูด1ลูก แล้วก็ใส่น้ำร้อนให้ท่วม จากนั้นก็หาภาชนะมาปิดประมาณสัก3นาที แล้วนำผ้าชุบน้ำพอมาเอามาคลุมศีรษะ เสร็จแล้วให้ค่อยๆเปิดภาชนะ แล้วก้มศีรษะสูดไอน้ำสมุนไพรในกระมังประมาณสัก5นาที หรือจนกว่ากลิ่นจะหมด ผ่านไปสักพัก อาการหอบหืดก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นอกจากรักษาโรคหอบหืดแล้ว ยังสามารถนำดอกปีบมาใช้เป็นยาบำรุงน้ำดี วิธีการก็คือนำดอกปีบประมาณ 2-3 กำมือ มาผึ่งลมให้แห้งสนิท แล้วหยิบดอกปีบ1หยิบมือ มาชงกับน้ำร้อน1ถ้วยกาแฟ กรองเอาแต่น้ำดื่มอุ่นๆ ยามเช้าก็ได้นะคะ มาจิบตอนเช้าๆ ชาดอกปีบจะช่วยขับน้ำดี ขยายหลอดลม บรรเทาอาการไซนัส หรือถ้าเรามีดอกปีบปริมาณมากๆ จะนำมาต้มเพื่อทำเป็นน้ำมันหอมไว้ทาผิวก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ใช่แค่กลีบดอกเท่านั้นนะคะที่มีประโยชน์ แต่ตำรับยาไทยยังนำกาสะลองหรือดอกปีบมาใช้ในการรักษาโรคได้อีกหลายส่วน ดังต่อไปนี้ค่ะ รากจะมีรสเฝื่อน ใช้บำรุงปอด รักษาวัณโรค อาการหอบหืด แก้ไอ แก้เหนื่อยหอบ เปลือก จะแก้ไอ ขับเสมหะ ใบ ใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แก้ไข้ แก้ไซนัสอักเสบ เพิ่มการหลั่งน้ำดี ปรุงเป็นยาบำรุงร่างกาย หรือจะใช้เป็นใบ ม้วนเป็นบุหรี่ สูบแทนฝิ่น เพื่อขยายหลอดลม บรรเทาอาการหอบหืดได้เหมือนกัน ลำต้น จะช่วยบำรุงปอด และแก้ไอค่ะ จากที่กล่าวทั้งหมดในสรรพคุณของดอกปีบหรือดอกกาสะลอง จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรากเปลือกใบลำต้นและดอก จะมีสรรพคุณทางยาที่ดีทีเดียว แต่ผลการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของกาสะลองหรือดอกปีบ เป็นเพียงผลการศึกษาในหนูทดลองเท่านั้นนะคะ แต่การนำสารสกัดจากดอกกาสะลองหรือดอกปีบมาใช้เป็นยาบรรเทาอาการเจ็บป่วยในคน ยังคงต้องศึกษากันต่อไปค่ะ นั่นก็คือสรรพคุณของดอกปีบ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไปบ้างนะคะ เพราะยังไงเนี่ยแพทย์แผนไทยเขาก็นำสรรพคุณของปีบมาใช้กันแล้ว ถึงแม้ว่าแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่รับรองส่วนนี้ แต่ถ้าเราเอามาใช้เพียงแค่บรรเทาอาการบางอย่าง ก็น่าจะใช้ได้นะคะ นอกจากสรรพคุณแล้วเรามาเรียนรู้อีกเรื่องนึงนะคะว่า จากที่เรากล่าวตอนแรกๆจะเห็นว่าดอกปีบนั้นเนี่ยเป็นดอก ต้นปีบเนี่ยเป็นต้นที่ขึ้นง่าย แล้วก็สามารถกระจายไปในพื้นที่ ตามป่าต่างๆรวมทั้งที่ป่าแล้งนะคะป่าดิบแล้งมันก็สามารถจะขึ้นได้ดี ดอกปีบนั้นจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคและศัตรูนะคะ เพราะว่าตัวต้นดอกปีบเองเนี่ยจะมีความทนทานสภาพธรรมชาติได้ดี เหมือนกับที่เราบอกตอนแรกนะคะก็คือคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลใช่ไหมคะของพยาบาลไทยดังนั้นลักษณะของสภาพดอกปีบเนี่ยมันก็จะมีสภาพที่มันทนทานสภาพธรรมชาติได้ดีเหมือนกับพยาบาลที่มีความอดทนเป็นเลิศ ที่พร้อมกับ ที่ต้องพร้อมรับในทุกสถานการณ์ ยิ้มรับได้เสมอ นอกจากเรื่องของเรื่องนี้แล้วนะคะคนไทยโบราณก็ยังเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นปีบไว้ประจำบ้านจะทำให้เก็บเงินเก็บทองไม่มาก เพราะว่าปีบคือภาชนะที่ใช้ในการบรรจุของ คนไทยโบราณก็จะเรียกภาชนะใส่ของที่มีค่าว่าปีบเงินปีบทอง นอกจากนี้เขายังมีความเชื่ออีกนะคะว่าสามารถทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเพราะปีบนั้นจะมีลักษณะแข็งและโปร่งเวลาเราเคาะหรือตีก็จะเกิดเสียงดังไปได้ไกลทีเดียว เรามาปลูกต้นปีบหรือดอกกาสะลองกันที่บ้านนะคะให้ทั้งร่มเงาให้ทั้งสรรพคุณทางยาทุกส่วนของดอกปีบเลยนะคะ หวังว่าวันนี้เราจะนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ หรือนำมาปลูกที่บ้านก็น่าจะดีไม่น้อย แล้วพบกันใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ